ตอนที่ 7.0 โจทย์ปัญหาเศษส่วน สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาในเรื่องของเศษส่วนนะครับ ไปดูโจทย์กันเลยครับ ตัวอย่างในข้อที่1นะครับ หนุ่ยขับรถจากกรุงเทพไประยองนะครับ โดยช่วงแรกขับได้ระยะทาง 75 เศษ1ส่วน2กิโลเมตร และช่วงหลังขับรถได้ระยะทางอีก 123 เศษ3ส่วน5กิโลเมตร จึงจะถึงระยอง ถ้าน้ำมันราคาลิตรละ 30 บาท และน้ำมัน 1 ลิตรเนี่ย รถยนต์คันนี้วิ่งได้ระยะทางเฉลี่ย 11 กิโลเมตร ระยะทางจากกรุงเทพไประยอง รถยนต์ของหนุ่ยใช้น้ำมันคิดเป็นเงินกี่บาทนะครับ หลังจากที่เราอ่านโจทย์จบไปแล้วนะครับ เราจะต้องมาทำขั้นที่1ก่อนเลย หลังจากเราอ่านโจทย์ คือโจทย์ถามอะไรเราให้เราหาอะไร ซึ่งโจทย์เนี่ยต้องการให้เราหาว่าเงินค่าน้ำมันรถยนต์เนี่ยที่วิ่งจากกรุงเทพไประยองเนี่ยคิดเป็นเงินทั้งหมดกี่บาทนะครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามเราและเราจะต้องหาคำตอบให้ได้ ต่อมาเมื่อเราทราบสิ่งที่โจทย์ถามแล้ว เราก็ต้องรู้ว่าโจทย์เนี่ยบอกอะไรให้เราทราบ ซึ่งโจทย์เนี่ยบอกเกี่ยวกับระยะทางในการขับรถ ซึ่งหนุ่ยเนี่ยเขาขับรถทั้งหมด2ช่วง โดยในช่วงแรกนะครับ ขับรถได้ระยะทาง 75 เศษ1ส่วน2กิโลเมตร และช่วงที่2 ขับรถได้อีก 123 เศษ3ส่วน5กิโลเมตรนะครับ และยังบอกอีกว่าน้ำมันเนี่ยที่ใช้นะครับ ราคาลิตรละ 30 บาท โดยเฉลี่ยน้ำมัน 1 ลิตร รถยนต์คันนี้วิ่งได้ระยะทาง 11 กิโลเมตร นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกให้เราทราบนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนของการแก้ปัญหาเลยครับ ว่าเราจะใช้บวกลบคูณหรือหารในการทำโจทย์ข้อนี้นะครับ สิ่งที่โจทย์ถามนะครับ เราจะต้องหาเงินค่าน้ำมันที่ใช้ในการเดินทางจากกรุงเทพไประยองว่าเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก่อนที่เราจะหาเงินนั้น เราจะต้องไปหาก่อนว่ารถยนต์คันนี้นะครับ ใช้น้ำมันทั้งหมดกี่ลิตร เมื่อเราทราบปริมาณน้ำมันแล้วเราถึงจะหาค่าน้ำมันได้ โดยการเอาไปคูณกับราคาน้ำมัน 30 บาท ถามต่อนะครับว่าเราจะหาปริมาณน้ำมันทั้งหมดได้อย่างไร การหาปริมาณน้ำมันทั้งหมดเนี่ยเราจะหาได้จากการหาระยะทางทั้งหมดก่อนครับ โดยเอาระยะทางทั้งหมดเนี่ยไปหารด้วยระยะทางเฉลี่ยที่รถคันนี้วิ่งได้เมื่อใช้น้ำมัน 1 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการหาระยะทางทั้งหมดกันก่อนนะครับว่าหาอย่างไรนะครับ ขั้นตอนในการหาระยะทางจากการเดินทางจากกรุงเทพไประยองนะครับทำได้โดยการนำระยะทางช่วงที่1นะครับบวกกับระยะทางช่วงที่2นักเรียนจะเห็นว่าระยะทางช่วงที่1เนี่ย วิ่งได้ระยะทาง 75 เศษ1ส่วน2นะครับกิโลเมตรและระยะทางช่วงที่2วิ่งได้123 เศษ3ส่วน5กิโลเมตรเราก็นำมาบวกกัน โดยการบวกจำนวนคละในที่นี้นะครับครูจะใช้ความรู้ของป.6 นะ โดยการแยกจำนวนนับบวกกับจำนวนนับนะครับและเศษส่วนบวกกับเศษส่วน จำนวนนับบวกกับจำนวนนับก็จะกลายเป็น198เศษส่วนบวกกับเศษส่วนทำส่วนให้เท่ากันนะครับ2กับ5ทำส่วนให้เท่ากันโดยการหาคอรนอของ2กับ5ก็คือ10นะครับเปลี่ยนให้เป็น10ซะ2ก็ต้องคูณ5 5ก็ต้องคูณ2ก็จะกลายเป็นเศษ5นะครับเศษ5ส่วน10บวกกับเศษ6ส่วน10จะเห็นว่าบวกกันได้เนื่องจากส่วนมันเท่ากันก็จะกลายเป็นเศษ11ส่วน10เศษ11ส่วน10ตรงนี้เป็นเศษเกินแปลงเป็นจำนวนคละก็จะกลายเป็น1เศษ1ส่วน10นะครับ ดังนั้น เอาจำนวนนับด้านหน้าเนี่ย198บวกกับ1ก็จะกลายเป็น199เศษ1ส่วน10นะครับนี่ก็คือระยะทาง ทั้งหมดในการเดินทางจากกรุงเทพไประยอง เมื่อเราทราบระยะทางแล้วนะครับต่อมาเราจะมาหาว่ารถยนต์คันนี้ใช้น้ำมันไปทั้งหมดกี่ลิตรโดยขั้นตอนในการหาว่าใช้น้ำมันไปทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยหาได้จากการนำระยะทางเนี่ยไปหารด้วย ค่าเฉลี่ย ที่รถยนต์คันนี้วิ่งได้นะครับ น้ำมัน1ลิตรนะครับรถยนต์คันนี้วิ่งได้ระยะทางเฉลี่ย11กิโลเมตรดังนั้นถ้ารถยนต์คันนี้วิ่งได้ระยะทาง199เศษ1ส่วน10กิโลเมตรดังนั้นค่าเฉลี่ยก็ต้องเอามาหารกับ11นั่นเองโดยขั้นตอนของการหารนะครับครูก็เอาจำนวนคละเนี่ย199เศษ1ส่วน10เนี่ยเปลี่ยนเป็นเศษเกินจะกลายเป็น 1,991 ส่วน10คูณกับเศษ1ส่วน11เศษ1ส่วน11มาได้ยังไงมาจากตรงนี้ครับนักเรียน199เศษ1ส่วน10เนี่ยหารด้วย11 11ส่วน1เปลี่ยนหารเป็นคูณตัวด้านหลังสลับเศษเป็นส่วนสลับส่วนเป็นเศษก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน11นะครับหลังจากนั้นเราก็ตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำซะ11 1 11 11 181ก็จะกลายเป็น181ส่วน10หรือจำนวนคละก็คือ18เศษ1ส่วน10อย่าลืมนะครับจำนวนคละตรงนี้ ยังหารกันถูกไหม การแปลงเป็นจำนวนคละนะครับ ทบทวนอีกหนึ่งครั้ง เอา 181 ตั้งหารด้วยตัวส่วนก็คือ 10 10 1 10 นะครับ ลบกันเหลือเศษ 8 ดึง 1 ลงมา 18 ได้ 8 10 ลบกันเหลือเศษ 1 ดังนั้นหารได้เท่าไหร่ หารไว้ด้านหน้านะครับ เหลือเศษเท่าไหร่ไว้ด้านบน ตัวส่วนก็คือตัวหารนั่นเอง ก็คือ 18 เศษ1ส่วน10 นั่นเองนะครับ นี่ก็คือน้ำมันที่ใช้ไปทั้งหมด หลังจากนั้นครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะมาหาว่า รถยนต์คันนี้นะครับ ใช้น้ำมันคิดเป็นเงินกี่บาท เรารู้แล้วว่าใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ นะครับ ใช้ไปกี่ลิตร ใช้ไปกี่ลิตร ใช้ไป กี่ลิตร เราทราบแล้ว นะครับ ลิตรหนึ่งกี่บาท ลิตรหนึ่ง30 เอาไปทำอะไรครับ เอาไปคูณกับ 30 นะครับ เมื่อกี้ใช้ไป เมื่อกี้นะครับ น้ำมันที่ใช้ไปก็คือ 18 เศษ1ส่วน 10 ลิตรนะครับ เอาไปคูณกับน้ำมันราคาลิตรละ 30 บาท คูณกับ 30 เราก็จะได้ว่า 18 เศษ1ส่วน 10 แปลงเป็นเศษเกินก็คือ 181 ส่วน 10 คูณกับราคาน้ำมันลิตรละ 30 บาท เอาไปคูณกับ 30 เลย ตัดทอน นะครับ ดังนั้นนะครับ ค่าน้ำมันที่หนุ่ยจะต้องจ่ายในการเดินทางจากกรุงเทพไประยองก็คือ 543 บาทนั่นเอง โดยสรุปขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 หาระยะทางก่อน ระยะทาง ทั้งหมด ในการเดินทางว่ากี่กิโลนะครับ กี่กิโลเมตร กี่กิโลเมตร ขั้นตอนที่ 2 ไปหาดีว่า น้ำมัน ใช้กี่ลิตร ถูกไหมครับ ขั้นตอนที่ 3 แล้ว ใช้น้ำมันทั้งหมดกี่บาท ขั้นตอนที่ 3 ใช้ น้ำมันในการเดินทาง กี่บาท การบ้านนะครับ เรื่องโจทย์ปัญหาเศษส่วนเนี่ยครูก็หยิบมาจากในหนังสือเรียนเนาะในหน้าที่ 81 นะครับ โดย ในหน้าที่ 81 เนี่ยจะมี การบ้านทั้งหมด 4 ข้อ แต่ครูบอกแล้วว่าครูให้นักเรียนทำเพียงข้อเดียวนะครับ โดยข้อที่ครูเลือกให้ก็จะเป็นข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 2 เนี่ยครูดูแล้วนะ ทำประมาณ 2 ขั้นตอน นะครับ ก็จะได้คำตอบ ถือว่าไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปนะครับ แล้วนะครับ นักเรียนส่งการบ้านเนี่ยส่งให้ตรงอัลบั้มพร้อมกับเขียนชื่อแนบท้ายให้ถูกต้อง สำหรับวันนี้นะครับ ครูขอจบเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ